หลายคนนะครับที่ไม่รู้ยังเสียสิทธิ์อยู่ครับ ในกรณีที่เราเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนนะครับ ถ้าเราเนี่ยเป็นฝ่ายถูกเนี่ยบริษัทประกันเนี่ยจะจ่ายค่าสินไหมให้เรา 500,000 บาทนะครับ ไม่ใช่ได้ 300,000 บาทหรือได้น้อยกว่านั้นนะครับ เราจะต้องไม่หลงเชื่อนะครับว่าใครจะไปดำเนินการหรืออะไรให้นะครับ ผมทำคลิปออกมาหลายคลิปนะครับ อยากให้ประชาชนทั่วไปนะครับ ได้ทราบถึงสิทธิ์ของเขานะครับ ว่าในกรณีที่เสียชีวิตเนี่ยเราจะต้องได้เต็ม 500,000 บาทนะ ถ้าเกิดจากอุบัติเหตุแล้วเราเป็นฝ่ายถูก เพราะว่าตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับ ตามคำสั่งนายทะเบียน ตรงนี้นะครับเราสามารถไปอ่านดูได้นะครับ ในเว็บไซต์ของคปภ. เขาได้เขียนบอกไว้นะครับว่าในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตจากรถเนี่ย และถ้าเราเป็นฝ่ายถูกนะครับ บริษัทประกันเนี่ยต้องจ่าย 500,000 บาทครับ โดยไม่มีข้อต่อรอง ทางญาตินะครับ เตรียมเอกสารให้ครบครับ แล้วก็ไปยื่นที่บริษัทประกัน บริษัทประกันเนี่ยจะต้องจ่ายค่าสินไหมตรงนี้นะครับ ภายใน 7 วันครับ ตรงนี้นะครับเราต้องรู้ไว้นะครับ อย่าให้ใครมาหลอกคุณนะ ด้วยความห่วงใยผมอุดมศักดิ์ประกันภัยศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ช่วยกันแชร์ออกไปครับ ถ้าคุณมีคำถามหรือมีข้อสงสัยพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบคุณ